กูไปเข้าหลาม มาเจอกันในไม้ไผ่
มึงดูแต่แผ่นหลังกูไงมึงจะเห็นใครล่ะซูมที่หน้า ของที่มันฆ่าฉัน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงก็มาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผม
อ่ะแถมแถมแถม
แถมแถมแถม
แถมแถม
ผมเดิน
ยังไม่
อะไรคนอะไรคนใครไปกายอ่ะ
พี่กายมาแก้แค้นผม
กายกดเลยกายกดเลยต่อเนื่องต่อเนื่อง เดินไก่เต้บ้างดีกว่าตอนนี้
มาคลาสเนาะ
เอ๊ะ นั่นเอง
เกมแถม
ผมมีสแกนนะพี่เต้ผมมีสแกนจริงรอบนี้
น่าจะตายตอน cooldown เสร็จพอดีเลย
ใช่ใช่คนที่เดินคนที่เดินเดินสวนพี่สวนพี่ในห้องไฟคือไม่อยากจะพูดว่าเอฟแต่กูเอฟมันไม่ได้เล่นมา
ไม่ไม่โหวตโหวตกูเว้ยแต่กูขำพี่ฟุกตรงนี้ว่าตาที่แล้วเขาท้าใครวะว่า cooldown เสร็จแล้วไม่ฆ่า
โดนเลยคือพี่เต้เพิ่งเดินออกมาจากห้องไฟมาเจอผมตรงศพพอดีใช่ไหมเราเดินเดินมาจุ๊บศพพร้อมกัน
ก่อนก่อนหน้าก่อนหน้าที่พี่จะเดินอ่าพี่สวนกับเอฟตรงประตูไฟเลยตรงประตูทางที่จะ
อ่าโอเค
แล้วก่อนหน้าเอฟเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้กูมองไม่เห็น
พี่แบ๊ทพี่แบ๊ทผมมอง
เห็นแต่พี่ฟุกเหรอ
ใช่
ไม่ไม่เห็นไม่เห็นใครเลยอ่ะคือ ไม่เห็นเลยกูไม่รู้ว่า
ไม่ไม่
มึงดูแต่แผ่นหลังกูไงมึงจะเห็นใครล่ะก็ต้องเห็นกูคนเดียวดิซูมที่หน้า ของที่มันฆ่าฉัน
เออผมจะบอกว่าไอเกมนี้มันมี common task คือไขกุญแจถูกไหมผมเห็นมีสามคนที่ไม่ไขกุญแจช่วงต้นเกมครับผม
ใครครับ
จำไม่ได้ครับ
แต่มันวัดมันวัดยากพี่เพราะว่าเพราะว่าเพราะบางคนอ่ะเดินลงมาก่อนแล้วค่อยวน
กล้าเมื่อกี้กล้าอยู่ตรงไหนนะทำไมกล้าถึงเห็นพี่อ่ะ
อยู่ขวามือพี่พี่ไม่ใช่ถามพี่เอก
ใช่เหรอพี่เอก
ไม่นะขอบคุณครับขอบคุณหนึ่งร้อย
กู มาเจอกันในไม้ไผ่อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เอก
กูไปเข้าหลาม มาเจอกันในไม้ไผ่
คืออะไรอ่ะ
หน่อไม้ไม่รู้กูหาอะไรก็ไม่รู้นะ หยุดเลยเนี่ย
พี่ติบักเหรอเอาแล้วพี่ฟุกตายฟรีไม่เป็นไร
เอาไม่เป็นไรได้ไง
เปลี่ยนเป็นข้าวหลามเหรอ
พบกันในครัวปลาไผ่หรือเปล่าพี่เอก
มัน แต่กูมาเจอกันในไม้ไผ่อีกแล้วนะครับ
หนอนเหรอ
คือมุกปลาไผ่อะไรของตาเอกวันนี้ เต้ไม่นะแต่เจมอาจจะใช่
เฮ้ยจะเพื่อนยา รีวิ่งวิ่งจ้าวิ่ง จ้าวิ่งจ้า ชิวชิว
โอ้โห
เฮ้ยอย่านะ
นี่ไง
หนึ่งศูนย์ละโว้ย
ผมจะบอกว่าพี่พียืนนิ่งมากอยู่หน้าห้องเวพอน
ฉลองไปเลยละกัน
ปืนแล้ว
อยู่ในป่าไผ่
พี่เบสผมไปหาวัตถุดิบให้พี่พี่เป็นเชฟ
ตายได้กันวะ
เออถ้าถ้างั้นแปลว่าห้องยิงปืนไม่ได้มีศพ
เอาจริงนะมันไม่ใช่
เมื่อกี้
ห้องไหนนะ
ห้องยิงปืนไม่ได้มีศพใช่ไหมเพราะว่าพี่เอกอยู่กับก้าสองคน
ผมแค่
ไม่มี
อิกนอศพนั้นเฉย
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โต๊ะอยู่
พี่โปเต้ตาย
ที่ไหน
ใช่เต้ตาย
ไงเต้ตาย
หน้าไวโทหน้าไวโทเลย
เต้ก็หายไป
ไวโทไหนนะพี่
ถ้าไวโทอ่ะ
ไวโทไวโทลิตี้
ไปตามพี่เต้มาพี่เต้อยู่ในกระบอกไม้ไผ่
ถ้ามีถ้าเป็นไวทอลคือมีคนเข้าไวทอลมาสองคนแล้วก็พี่เต้ตายแปลว่าคนที่เข้ามาด้วยกันนั่นแหละค่ะ
เบสผมจะบอกให้มันไม่ใช่ผมจริงๆนะผมแค่เดินผ่านศพนั้นมา
เจมไม่ใจดี
มันมันไม่มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกถ้าผมจะฆ่าแล้วผมแบบเดินไปโบ๊ะให้พี่เห็นตรงนั้นน่ะ
พี่เจมส์
ก็มีเหตุผล
ตอนแรกพี่จะพีพีชีพให้ผมแต่ว่าผมอะพีชีพให้พี่แล้วตอนนี้
ที่ผมจะอธิบายไงด้วยเนี่ย
อธิบายพี่ก็รับผิดชอบไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นพี่เจม
ผมไม่ได้เป็น
เป็นพี่เป็น
แล้วทำไมเจมส์ถึงเดินมาในที่ในที่ห้องผ่านรถไฟแล้วเห็นศพอ่ะ
ฮะ
ห้องผ่านรถไฟห้องฮะ
ห้องที่มันมีไฟเป็นดวงอ่ะแล้วแล้วเจมส์ ที่เดินผ่านมาแล้วมันมี กดกิ่งอ่ะ
แล้วพี่ไม่หยิบข้าวหลามมาเผื่อพี่เอกเรา
หนองแขมอ่ะ
ไม่นะ
แตก
เอาสม
โหวตกล้าถูกเหรอเนี่ยสาวโหวตฉลอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แถมแถมแถมเมื่อกี้พี่
เฮ้ยใครหาวอ่ะแถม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 
แถมอีกหนึ่งเกมแถมอีกหนึ่งเกม
อยู่ดีเขามันด่ากินเลย
พี่ขำว่าพี่เป็นหรือเปล่า
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
สแกน
สแกนสแกนสแกน
เฮ้ยสแกนนี้คือใช่ป่าวะ
สแกนสแกนสแกน
สแกนสแกนสแกนเปียกเดินผ่านผมมาเลยอ่ะ
Oh no Oh no
เปียก
Oh no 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 no
เอาเหรอ
เดี๋ยวพี่พี่มันเที่ยวอะไรผมปะเนี่ย พี่มาสแกนสแกน
ไม่ไม่ไม่แล้วใครฆ่าเชฟ
เดี๋ยวเบสตายด้วย
จานฟุก
เอางี้เรามาสืบหา
จานฟุกคุณเย่
อันเนี้ยอันเนี้ยศพศพเต้คือพี่แน่นอนก่อน เราเรามาหากันไหมว่าใครเป็นคนฆ่าผืนนี้
ถ้าถ้าจากในมุมมองผมนะคนแรกเลยก็คือพี่โปเต้วิ่งไปกับผมพี่
ใช่
หน้าห้องหน้าห้องแอดมิน
ถูกต้องแล้วคือแต่กล้าก็วิ่งมาพร้อมโปเต้พี่เห็นเพราะ vision พี่ไกลมากพี่เห็นกล้ากล้าเดินมากับโปเต้
ไม่เห็นผมหรอ
พี่พีมา report
ไม่เห็นไม่เห็น
report พี่แพทอะ
report report
เดินออกไปซ้ายคนแรกใช่ห้องไม้ไผ่
เฮ้ยพูดถึงไม้ไผ่อย่างนี้
พี่พี่เอฟอะ
พี่เอกพูดเดียวกับพี่เหรอ
ไปที่
คือน่าจะ
เสาพี่ไก่พี่เจมมาอยู่ตรงห้อง
คือน่าจะกายเพราะว่าเพราะกายลงกรุ๊ปไรเดอร์อะไรไม่รู้อะแล้วก็จะเล่นอะไร
เดี๋ยว
พี่ฟุกอะพี่ฟุกอยู่ห้องแอดมินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้าเดี๋ยว
ชื่อผมชื่อผมแดงพี่
อะไรวะกูอยู่ห้องแอดมินได้ไงวะ
ชื่อชื่อกายแดงพี่เห็นอยู่
พี่คือพี่เป็น impostor พี่ก็จะไล่ impostor คนนึง
มันไม่ใช่เรื่องจริงทุกคนอย่าเชื่อพี่เอกนะ
กายชอบฆ่าพี่เบสด้วยกายชอบฆ่าพี่เบส
พี่เสียดายเลยที่ทุกคนแบบว่าโหวตพี่ก่อนไม่งั้นพี่จะหายคนหนึ่งให้
พี่ผมผมไม่ได้
ไม่น่า
จริง
ไม่น่าเป็นอย่างนี้เลย
ทุกคนผมบริสุทธิ์
แล้วแบบว่า
ผมบริสุทธิ์เพราะว่าพี่ฟุกเป็น
แล้วเหรอพี่
เฮ้ย
เกือบตายอ่ะ
เฮ้ยเอฟเมื่อกี้ตัวสั่นแล้วอ่ะหนาวเหรอพี่เอฟ
หนาว
ของดีน้องไปทิ้งอ่ะ
สแกนสแกนสแกน
เฟสพอดี
สแกนสแกนสแกน
โดดคือเหมือนวิ่งมากระโดดทีตกไปเลย
แข่งรถกันอยู่
แล้วไม่สนใจอะไรเลยวิ่งออกมาสวนผมแบบไหลชน
มีอะไรจะสารภาพครับ
งง
เออคือคือเมื่อกี้พี่เอกทิ้งท้ายไปให้ว่ากาย
ต่อเนื่องเลยดีกว่า
งั้นงั้นกายก็ต้องรู้ดิว่าเป็นใคร
ไม่ใช่ผม
โหวตพี่ฟุกพี่โหวตพี่
กายว่าใคร
คือถ้าผม
กล้าอะไรกล้า
แล้ว
พี่ฟุกใช่ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่
กล้าอันนี้กล้ามั่วแล้วครับ
ตัววะพี่แต่ผมไม่ได้เป็นจริงๆนะ
คนร้ายก็คือ brownii3z
พี่อัด
อาร์ วาย เอ็ม
พี่คิดว่ากายน่าจะแตก
ไม่ไม่ไม่พี่เจมนะพี่เจมโหวตอัดผมไม่แตก
ไม่ไม่ไม่พี่โหวตแพท
บราวนี่เป็นทุกคน
พี่เจมมั่ว
พี่เอกพอใจหรือยัง
บราวนี่เป็น
ไม้ไผ่พี่เอกคือแก๊งไม้ไผ่
พี่พอใจหรือยัง
เอ้าไม่ใช่กายเหรอเนี่ย
พี่ตาฝาดแล้ว
เอางี้ให้ให้พี่สืบอีกรอบปะพี่ให้พี่ช่วยช่วยอีกรอบปะ
พี่ว่าไง
เอาเลยพี่ผมว่าผมรอฟัง
คือตอนเนี้ยสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือ
ได้
อีพอสกำลังเดินไปเดินมาเว้ยตอนเนี้ย
มอสตบปุ่มเปล่าพี่เอกอันนี้มอสตบปุ่ม
ดีนะเมื่อกี้ผมอัพโหลดอยู่ผมอยู่
พี่ฟุกสินะพี่ฟุก
เอ่อพี่พี่เลื่อนเสากายอยู่คนแรกก็คือ เอฟ
เอางั้นเมื่อกี้ถ้าใคร
คนแรก
เฮ้ย
เอฟ
แต่เอฟไม่ได้เดินไปเดินมา
ใช่
พี่ผมจะบอกให้ว่ามันคือแพตตี้นะเพราะแพตตี้อยู่แก๊งไม้ไผ่อ่ะแพตตี้
ไม่ไม่ไม่คือคนที่เดินไปเดินมาอีกคนคือน้องพีคนที่เดินไปเดินมา
ผมต่อสายไฟพี่
พี่จะบอกว่าน้องพีแต่ไปบวชเอฟทำไมเนี่ยเอฟไม่ได้เดินไปเดินมาอะไรวะเนี่ย
แพตตี้อยู่แก๊งไม้ไผ่ไม่ใช่หรอ
โอเค สภาพนี้ผีไม่น่าจะทำ quest แล้ววะผมว่าเราเราควรทำ quest ไหมผีจะทำ quest กับเราด้วยไหม
Oh no.
Oh no.
Oh no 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 no.
ประตูเปิดได้ไงอ่ะ ผมเหรอ
คนที่ผมสงสัยก็ยังอยู่จนจบนะครับตอนนี้พี่ฟุก
ว่าไงเจมส์ซีคอนเนอร์
เฮ้ยโหวตโหวตใครกันเนี่ย
นี่คือนี่เราเล่นเราเล่นกันในสไตล์ Break the Fourth Wall
แปลว่าอะไร เอ้านึกว่าจะมีไม่มีเหรอ
สรุปแม่งแพตตี้เป็นจริงผมจะนัวให้แพตตี้ออกเพราะแพตตี้อยู่แก๊งไม้ไผ่เฉย
เมื่อกี้เมื่อกี้ถือว่าเป็นเกมแถมวะไม่น่านับ
แถม
อ่าแถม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 
เอาอีก
แถมไหมก้าแถมไหม